ในโลกที่ภัยไซเบอร์มันน่ากลัวขึ้นทุกวันๆเนี่ยนะครับ มีบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า Rubrik ที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนด้วยผลประกอบการ ที่ต้องบอกว่าโหน่าทึ่งมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า อะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเขาในไตรมาสล่าสุด และวิสัยทัศน์เรื่อง เอ ไอ ที่เขาพูดถึงเนี่ย มันจะเปลี่ยนโลกได้จริงหรือเปล่า ผู้โจมตีไม่ได้บุกรุกเข้ามา แต่พวกเขาล็อกอินเข้ามา ประโยคนี้จาก Rubrik นี่คมมากเลยนะครับ คือมันเปลี่ยนวิธีที่เรามองเรื่องความปลอดภัยไปเลย สมัยนี้แฮกเกอร์เขาไม่มานั่งพังประตูแล้วครับ เขาแค่ใช้กุญแจที่เราเผลอทำตกไว้ ซึ่งกุญแจที่ว่าเนี่ยก็คือตัวตนหรือ identity ของเรานี่แหละครับ แล้วปัญหานี้มันใหญ่กว่าที่เราคาดไว้เยอะเลยนะ ดูตัวเลขนี้สิครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ใช่แค่ความเห็นของคนไม่กี่คนนะครับ แต่มันคือเสียงจากผู้นำด้านไอทีและความปลอดภัยส่วนใหญ่เลย ที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า การโจมตีโดยใช้ตัวตนเนี่ยแหละ คือภัยคุกคามที่น่ากลัวที่สุดในตอนนี้ ทีนี้คำถามก็คือ ในเมื่อการป้องกันแบบเดิมๆ มันอาจจะเอาไม่อยู่แล้ว เรารู้อยู่แก่ใจว่ายังไงก็ต้องโดนโจมตีเข้าสักวัน แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงดีล่ะครับ จุดนี้ล่ะครับที่โลกต้องการวิธีคิดใหม่ๆ ที่มันไปไกลกว่าแค่การตั้งกำแพงรอรับ และนี่ก็คือคำตอบจาก Rubrik ครับ แพลตฟอร์มที่เขาออกแบบมาเพื่อสู้กับความท้าทายนี้โดยเฉพาะเลย หัวใจหลักของ Rubrik เลยก็คือแพลตฟอร์มเดียวที่จัดการได้เบ็ดเสร็จครับ คือไม่ว่าข้อมูลของเราจะอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ในออฟฟิศหรือที่เรียกว่า on-premise หรือจะลอยอยู่บนคลาวด์ที่ไหนก็ตาม แพลตฟอร์มนี้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นเกราะป้องกันให้ทั้งหมดได้ในที่เดียวเลย และพอใช้แล้วธุรกิจจะได้อะไร พูดเป็นภาษาง่าย ๆ เลยก็คือ ความอุ่นใจครับ เป็นความสามารถในการล้มแล้วลุกใหม่ได้เร็ว หรือที่เขาเรียกเท่ๆว่า Cyber Resilience ไม่ว่าข้อมูลจะวุ่นวายแค่ไหนก็จัดการได้จากที่เดียว และที่สำคัญที่สุดเลย คือการเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยทำให้ระบบความปลอดภัยมันฉลาดขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง และนี่คือเครื่องยืนยันชั้นดีเลยครับ การได้รางวัล Partner of the Year จากยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft และ Google Cloud เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะ มันแปลว่าโซลูชันของ Rubrik ไม่ใช่แค่ทำงานได้ดีบนคลาวด์แต่ได้รับการยอมรับว่าดีที่สุดในการทำงานร่วมกับระบบคลาวด์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแบบเนียน ๆ เลย ยังจำประเด็นแรกที่เราคุยกันได้ไหมครับ เรื่องที่ว่าผู้โจมตีเขาล็อกอินเข้ามาน่ะ นี่แหละครับคือคำตอบแบบตรงๆจาก Rubrik เลย Identity Resilience หรือความสามารถในการปกป้องตัวตนของเราในทุกช่วงเวลา ไม่ใช่แค่ป้องกันก่อนเกิดเรื่อง แต่ยังช่วยลดความเสียหายตอนที่กำลังโดนโจมตี แล้วก็ฟื้นตัวกลับมาได้อย่างรวดเร็วหลังจากนั้นด้วย เอาละครับ เราเห็นปัญหา เห็นทางแก้ไปแล้ว คราวนี้มาดูของจริงกันดีกว่าครับว่า ตลาดเขาตอบรับโซลูชันนี้กันยังไง ตัวเลขผลประกอบการล่าสุดเนี่ยแหละ จะเป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดเลย เริ่มกันที่ตัวเลขที่ต้อง โอ้โห ต้องหยุดดูกันเลยนะครับ หนึ่งจุดสามห้า พันล้านดอลลาร์ นี่คือรายได้ประจำต่อปีจากการสมัครสมาชิก หรือที่เรียกว่า A R R ซึ่งเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดเลยครับสำหรับความมั่นคงของธุรกิจซอฟต์แวร์ แล้วที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นอีกคือ ตัวเลขนี้มันไม่ได้นิ่ง ๆ นะครับ แต่มันโตขึ้นจากปีก่อนถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์คือในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ การเติบโตระดับนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ สไลด์นี้บอกอะไรเราได้เยอะมากเลยครับ มันโชว์ให้เห็นว่าเขารักษาลูกค้าเก่าได้ดี แถมยังทำให้ลูกค้าเก่าเนี่ยยอมจ่ายเงินเพิ่มขึ้นอีกด้วย ตัวเลขที่เกิน ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้ หมายความว่าลูกค้าเก่าไม่ได้แค่ต่อสัญญา แต่ยังซื้อบริการเพิ่มขึ้นอีก สุดยอดมากครับ กราฟแท่งเนี่ยเล่าเรื่องได้ดีที่สุดเลยครับ จะเห็นเลยว่าโมเมนตัมของเขามาแรงแล้วก็ต่อเนื่องมากๆ ไม่ใช่การโตแบบพรวดเดียวแล้วหาย แต่เป็นการค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปอย่างมั่นคงในทุกๆ ไตรมาส นี่คือสัญญาณของธุรกิจที่แข็งแรง และเป็นที่ต้องการของตลาดจริง ๆ แล้วพอเราเจาะลึกลงไปอีกนิดนึงนะ จะเห็นภาพชัดเลยว่า เครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนการเติบโตนี้ มาจากธุรกิจบนคลาวด์ล้วนๆเลยครับ ซึ่งตอนนี้มูลค่า A R R ทะลุ พัน ล้านดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นการพิสูจน์เลยว่า Rubrik เขาเดิมพันถูกทาง และกำลังจะกลายเป็นผู้นำในตลาดนี้ และนี่คือจำนวนลูกค้าระดับองค์กรใหญ่ ๆ ที่ยอมจ่ายเงินมากกว่าปีละแสนดอลลาร์ การที่ลูกค้าระดับนี้ ซึ่งปกติจะคิดแล้วคิดอีกกว่าจะเลือกใช้เทคโนโลยีอะไรสักอย่าง มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย เป็นเครื่องยืนยันถึงความน่าเชื่อถือของ Rubrik ในตลาดองค์กรได้เป็นอย่างดีเลยครับ เราเห็นความสำเร็จในปัจจุบันของเขาไปแล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือ Rubrik เขามองไปข้างหน้ายังไง โดยเฉพาะในยุคที่ A I กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างแบบนี้ กลยุทธ์ของ Rubrik นี้น่าสนใจมากครับ เขามองภาพออกเป็น สอง ส่วนชัดเจนเลย ส่วนแรกคือ Rubrik Security Cloud ที่ดูแลโลกของ Cloud ในปัจจุบันที่เราใช้ใช้กันอยู่ แต่อีกส่วนที่มองไปไกลกว่านั้นคือ Rubrik Agent Cloud ที่เตรียมพร้อมสำหรับโลกอนาคตที่จะขับเคลื่อนด้วย A I นี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่น่าจับตามองมากๆครับ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดครับ ผลประกอบการที่แข็งแกร่งของ Rubrik ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากการวางตำแหน่งตัวเองได้ถูกที่ถูกเวลามากๆ ในฐานะผู้พิทักษ์ข้อมูล ซึ่งเป็นทรัพยากรที่ล้ำค่าที่สุดในยุค A I ที่กำลังจะมาถึงนี่แหละครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของการเจาะลึกผลประกอบการของ Rubrik ในวันนี้ครับ หวังว่าจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วสำหรับครั้งหน้าล่ะครับ มีบริษัทไหนที่น่าสนใจอีกบ้าง อยากให้เรามาวิเคราะห์หุ้น หรือเจาะผลประกอบการของที่ไหนเป็นพิเศษ ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ